ก่อนเดี๋ยวฉันไปถ่ายภาพถ่ายส่งข่าวเที่ยงก่อน
ได้ ไว้เรา กาเดี๋ยวกาเอ่อจำเลยจะรับสารภาพ แต่ว่าตามตัวบทกฎหมายปวิอาญามาตราหนึ่งเจ็ดหกก็บอกว่าโทษขั้นต่ำอ่ะมันเกินห้าปีถ้าฟังไม่ได้ศาลก็มีสิทธิ์ที่จะยกฟ้อง แต่ถ้าว่าฟังได้ศาลก็ลงโทษ ทีนี้เราเมื่อเข้ามาเป็นโจทก์ก็ เหมือนที่ว่าก็จะเข้าไปช่วยพนักงานอัยการนี่สภาทนายนี่เป็นองค์กรต่างหาก ที่ว่าจะต้องเอาความยุติธรรมของชาวบ้านไว้ด้วยนี่ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น การรายการหลากการแรงงาน การเสียหายอย่างอื่นนะไม่ใช่งา จะเรียกการเสียหายสองล้านนาซึ่งสองล้านนานี่คือมันจะรวมถูกค่าที่เราเน้นแต่ว่าเราก็ต้องบรรยายว่าค่าปลงศพเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าค่าปลงศพก็จะเรียกว่า ค่าเสียหายอย่างอื่นอะไรไปเนี่ย หรือว่าค่าการแรงองค์กร อิสระของเราเราก็ต้องการไป นั่นตามนโยบายของสภาทนายดูแลช่วยเหลือประชาชน ไม่มีถูก
ไอ้ว่างเลยตามตามมันไหนอุทธรณ์ฎีกากัน
ไม่ต้องห่วง ไปจนถึงอุทธรณ์เขาก็อยากฎีกาอะไรก็ดำเนินการให้ ก็คนดี
คงใจหรือพันผือตรงไหนมากนี่สอบถามไร
อ่า
เออ เป็นห่วงเรื่องคดีอย่างเดียวไอ้เรื่องคดีเนี่ยมันไปตามกฎหมายอยู่แหละนั่นแหละก็เรื่องสภาพจิตใจไอ้นี่ทางเราช่วยลำบากว่าต้องต้องเรื่องนี้ต้องรักษาไว้เพราะเราก็ต้อง ต้องเข้าไปในกระบวนการยุติธรรมมันต้องสู้ต้องต่อสู้คดีนะว่าเราอ่อนแอไม่ได้เลย เราต้องเรียกความเป็นธรรมให้กับผู้ตายไปนั่นนะครับเนี่ยสิ่งสำคัญของการเรียกร้องความเป็นธรรมคือสภาพร่างกายจิตใจมันต้องสู้อ่ะ เนี่ย
สภาทนายความนี้ได้เข้ามาช่วยเหลือด้านใดบ้างครับ
หลังจากที่ว่าทราบข่าวนะครับทางสภาทนายความจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นที่พึ่งพาทางกฎหมาย ของปวงประชาอยู่แล้วนะครับก็ได้เข้ามายื่นมือ ให้ความช่วยเหลือ โดยจะติดตามสำนวนของพนักงานสอบสวน ว่าสำนวนไปถึงไหนแล้วแล้วก็ส่งอัยการเมื่อไหร่ หลังจากส่งอัยการแล้วนี่ทางสภาทนายความจังหวัดสงขลาก็จะประสานไปยังอัยการจังหวัดนะครับเพื่อจะสอบถามว่าจะยื่นฟ้องเมื่อไหร่หลังจากที่มีการยื่นฟ้องแล้ว ในส่วนของสภาทนายความนี่ก็จะเข้าไปเป็น เข้าร่วมเป็นโจทก์ตามปวิอาญามาตราสามสิบ นะครับซึ่งคดีนี้แม้จำเลยจะให้การรับสารภาพแต่ว่ามันอยู่ในหลักเกณฑ์ว่าอัตราโทษขั้นต่ำตามปวิอาญามาตราหนึ่งเจ็ดหกนี่ มันเกินห้าปีซึ่งจะต้องมีการสืบประกอบ ถ้าเกิดศาลฟังว่า จำเลยไม่ได้กระทำความผิดก็มีสิทธิ์ที่จะยกฟ้องได้แต่ถ้าฟังว่าจำเลยกระทำความผิดก็ลงโทษ ตามกฎหมายบ้านเมืองนะครับนอกจากเข้าร่วมเป็นโจทก์แล้วทางสภาทนายนี่จะยื่นคำร้องเรียกค่าสินไหมทดแทน นะครับให้กับฝ่ายผู้เสียหายตามปวิอาญามาตราสี่สิบสี่ทับหนึ่ง นะครับ ใน ขั้นตอนของกระบวนการกฎหมายมันก็มีระยะเวลา นะครับว่าพนักงานสอบสวนจะสรุปสำนวนภายในกี่เดือนส่งพนักงานอัยการนะครับมีการฝากขังฝากละสิบสองวันเจ็ดฝากอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นไปตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับ อา อาจจะช้า หรือเร็ว ก็ขึ้นอยู่กับการสรุปสำนวนของพนักงานสอบสวนถ้าสรุปสำนวนได้เร็วก็ส่งพนักงานอัยการยื่นฟ้องเร็ว พอไปถึงศาลก็เป็นกระบวนการของศาลว่าเขาจะนัดพร้อม เมื่อไหร่นัดตรวจพยานหลักฐานเมื่อไหร่นัดสืบพยานเมื่อไหร่ ซึ่งตรงนี้ทางฝ่ายพ่อแม่ของคนตายของน้องนิหน่า สามารถโทรศัพท์มาหาผมได้ในฐานะประธานติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ติดต่อฝ่ายช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายทนายสุรเชษฐ์บินสัน แล้วก็ติดต่อทนายกลวินัทหรือทนายอ้อยอิสระนามสกุลอิสระนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ว่าคดีไปถึงไหนแล้วทางสภาช่วยไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ ที่พึ่งของปวงประชาอยู่แล้วครับสภาทนายความจังหวัดสงขลาครับ
ด้านคดีนี้เราดีนี้
เอ่อตอนนี้ยังยังไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะเพราะจำเลยให้การรับสารภาพ แล้วก็รอผลตรวจ ดี เอ็น เอ หรือว่าผลตรวจทางวิทยาศาสตร์ของพนักงานสอบสวนนะครับก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เพราะจำเลยเองเขาก็รับสารภาพเท่าที่ฟังดูก็พยานหลักฐานก็ พอสมควร นะครับ
อ่าอยากให้ท่านประธานฝากถึง ผู้เสียหายคดีอาญา คดีอื่นที่ ยังยังไม่ได้ความเป็นธรรมหน่อยครับ
เอ่อในส่วนของสภาทนายความจังหวัดสงขลานะครับถ้าเกิดเหตุในจังหวัดสงขลานะครับก็ให้มาร้องขอความช่วยเหลือได้ ถ้าเกิดว่าทางสภาทราบก็จะเข้าไปลุกถึงพื้นที่จะให้ความช่วยเหลือให้ความเป็นธรรม ครับ
เราดีขึ้นหรือว่ายังไงบ้างครับ
ไม่ไม่ดี
ยัง
ยัง รู้สึกยังไงกับเหตุการณ์อยู่บ้างครับตอนนี้
ยังเกณฑ์นะนะ
โอเคอืม
ข้าวไรก็กินไม่ไกลใจนะ
อืมตอนนี้เรามีความเป็นห่วงด้านคดียังไงบ้างครับ
คดีเป็นห่วงว่า
อ่ากลัวตำรวจทำช้าหรือว่ายังไงบ้างครับ
ไม่กลัวแล้ว
และสำสำหรับการที่มา
มาปรึกษาครับ
ในวันนี้ครับมาปรึกษาทนายความครับ เราอยากได้ อ่า
บ้างครับ
ต้องการเป็นธรรมนะ ไปตั้งที่สุดนะนะ
ครับครับน้องนิน่า
อืม
นะก็เอาไอ้น้องนี่นานนะแต่ว่าไหนก็
ครับ
ไม่งั้น
นะพอ แบบแล้วความรู้สึกว่าตอนนี้ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งครับประมาณอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมประมาณอาทิตย์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพอ
ครับ ครับมันไม่บายใจอยู่ตลอดนะแต่ว่ามันก็ต้องทำใจ แต่ว่าเนี่ยที่ยื่นมือมาให้ทนายความก็ ช่วยเหลือนี่ครับ
อืม ตอนนี้เราเราเว้นรูปน้องที่บ้านแล้วเรายัง ยังถึง
มา
จ้ะ
ดู
อ่าแล้วแล้วประเด็นที่ว่าทางญาติญาติและทางครอบครัวครับ อยากให้ศาล ประหารชีวิตคนที่ข่มขืนน้องอาทางพ่อกับแม่ได้คุยกับสภาทนายความจังหวัดสงขลาหรือยังครับ ประเด็นเนี้ยครับ
ประเด็นนี้ไม่ไม่ได้แรงถึงที่
ไม่ได้แรงที่ว่าค่ะ
ครับ แต่ว่านะว่าที่ว่าผม
อยากให้ประหารนั่นแหละ
ทางตำรวจก็ว่านะว่าเขาทำสำนวน ถึงบานะ
มีผ่านมาน้องมีเข้าฟันเลยไหม มีไหม
ไม่ ไม่มีเลย
ไม่มีครับ
แต่ ฟังได้ยิน
เพราะว่า แม่รักน้องแล้วนะแม่คิดถึงน้องให้น้องให้น้องมาเข้าฝันมั่งนะ
อืม สภาทนายความจังหวัดนี้ครับค่าใช้จ่ายในการดำเนินการนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นจนกระทั่งคดีถึงที่สุดครับ
อืม
จนกระทั่งคดีถึงที่สุด
ทั้งสามสาย
ทั้งอ่าปกติแล้วนี่คดีอาญาก็จะมีเพียงแค่สองศาลแต่ถ้าเกิดมีการขออนุญาตฎีกา
ครับ
แล้วก็ศาลอนุญาตให้ฎีกาเราก็จะสู้คือสรุปว่าสู้จนถึงที่สุด
จบคดี
จนจบจบคดีครับจนกระทั่งได้รับความเป็นธรรม
อ่าเรื่องที่ว่าญาติและก็พ่อแม่น้องนิหน่าครับที่ว่า ครั้งก่อนที่ว่าจะขอให้ ผู้ต้องหา อ่าถูกดำเนินการอ่าถูกดำเนินคดีประหารชีวิต
ครับ
ทางในในของสภาทนายความครับเรามีความคิดเห็นหรือว่าสามารถยื่นเรื่องได้ไหมครับเป็นประเด็นแบบนี้
เอ่อในการยื่นคำฟ้องนะครับมันก็เป็นไปตามตัวบทกฎหมาย แล้วก็เป็นไปตามคำขอท้ายฟ้องอาญานะครับ เอ่ออัตราโทษมันก็มีตลอดชีวิตประหารชีวิตอยู่แล้ว แต่จะให้ประหารชีวิตหรือไม่มันอยู่ที่ดุลพินิจของศาล
อืม
นะครับทางสภาทนายนี่ไม่ได้เป็นผู้พิพากษา
อืม
ในส่วนนี้เราต้องเคารพการตัดสินใจของกระบวนการยุติธรรม นะครับ
อ๋อแต่สามารถขอให้ได้ใช่ไหมครับเพื่อแนบ
เอ่อปกติก็คือว่าในการขอให้ประหารชีวิตนี่มันไม่มีตัวบทกฎหมายว่าให้ขอแต่มันจะอยู่ในอัตราโทษอยู่แล้ว
ครับ
โทษสูงสุด
ครับครับ
ครับ จะอยู่ในในอัตราโทษอยู่แล้ว
จะให้ท่านประธาน พูดถึงคดีนี้ครับโทษสูงสุดปกติที่ผ่านมาครับ
เอ่อมันก็มีทั้งประหาร และก็ตลอดชีวิตนะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีจำเลยให้การรับสารภาพ ศาลน่าจะใช้ดุลพินิจในการจำคุกตลอดชีวิต เพราะว่ามันต้องลดโทษ
ตามกฎหมาย
ตามกฎหมายครับต้องมีการลดโทษ
เหมือนเหมือนเคสแบบนี้มาเหมือนเคสพิจารณาแบบนี้เขาเคยต้องโทษคดีข่มขืนมาแล้วหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นครั้งที่สองใน ในความคิดเห็นและในดุลพินิจของของเราอะครับ
ครับ
มันมันมันจะได้ลดโทษหรือว่ายังไงบ้างครับ
ต้องดูว่าโทษครั้งก่อนนี่เขากระทำความผิดมากี่ปีแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างนี้ไม่กล้าจะสรุปเกี่ยวกับดุลพินิจ
ครับ
ว่าศาลจะลงโทษยังไงเพราะว่ามันเป็น เรื่องของศาลไม่อาจก้าวล่วง